สวัสดี เอฟ ซี ช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยสายมูสายบุญทุกท่านวันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับสายมูอย่างเราวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมนี้นะคะ จุดธูปเก้าดอก ขอพรปู่เวสสุวรรณของเรานะคะ จุดธูปกลางแจ้งนะคะ หรือว่าท่านใดสะดวกเป็นในห้องก็ได้นะคะ ให้ทุกท่านตั้งนะโมสามจบเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเอง ชื่อเดิมนะคะ แล้วก็ชื่อที่เปลี่ยนชื่อปัจจุบันของเรานั่นนะคะ แล้วก็ท่องคาถาปู่เวสสุวรรณของเราสามจบ หลังจากนั้นขอพรไปได้เลยจ้า ขอให้ท่านเปิดทางเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภนะคะสำหรับเวลาทำนะคะตีห้าสามสิบเก้าถึงหกโมงสามสิบเก้านาทีนะคะ ถ้าเลยเวลานี้แล้วห้ามทำนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ลูกหลานปู่เวสสุวรรณของเรานะคะ ขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภเร็วๆนี้นะคะ สาธุ